สินนะ
ครับ
คุณชูวิทย์จะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยครับ
บัตร Be First Digital AIS Point ยิ่งช็อปออนไลน์ยิ่งได้ AIS Point ใช้แลกสิทธิพิเศษมากมาย บัตร Be First Digital AIS Point สมัครฟรีวันนี้ผ่าน mobile banking จากธนาคารกรุงเทพ
เลย์แตกหน่อยปะ sour cream เน้นๆ กรอบที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ ลองแล้วจะ love เลย์แตกลองเลย
Boots Mix and Match 1แถม1คละได้ตอบโจทย์ทุก gen น้องเจนไม่ต้องหาคนหาร Boots คละได้ พี่เจน งานสู้กลับช็อปให้ยับ Boots คละได้นะเจนช็อปใช้ทัน Boots คละได้ ถึง 22 สิงหาคมนี้ที่ Boots ทุกสาขา
เซนกะ ว้าว เซนกะ Perfect Whip สูตรใหม่สองพลัง Micro Beauty Foam ด้วยอนูฟองเล็กขั้นสุด ผิวสะอาดดูใส เด้งนุ่ม ยอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น พิเศษ 159 บาท ถึง 31 สิงหาคม 2566
ผู้หญิงจะสวยที่สุดตอนไหน ก็ตอนที่มีเสน่ห์เนี่ยแหละค่ะ ก็คือกลิ่น กลิ่นที่หอมติดทนนาน กลิ่นที่แพนมั่นใจตลอดเวลา แพนแนะนำน้ำหอม Vivienne Grand Perfume เป็นมากกว่าน้ำหอม เพราะเขามีส่วนผสมของดอกเกลือ Essential Oil อ่อนโยนต่อผิว กลิ่นเนี่ยหอมติดทนนานมาก แพนไม่ต้องฉีดเพิ่มระหว่างวันเลย เพราะเขามี oil เข้มข้น 20-40%ค่ะ แพน confirm เพิ่มเสน่ห์ง่ายๆ ในราคาเบาๆ เข้ากับเราได้ทุกสไตล์ เขามีให้เลือกหลายคอลเลกชันหลากสไตล์ก็เข้ากับเราได้หมด อยากจะสร้างกลิ่นที่ไม่ซ้ำใคร ก็ mix and match ได้ตามใจ
หอมมากเลยค่ะน้องแพน
แน่นอนสิคะพี่มิ้น Vivienne Grand Perfume 3 กลิ่น 3 สไตล์ limited ที่แพนออกแบบร่วมกับวิเวียน อยากได้ feel หวานๆน่าทะนุถนอมเติมความหวานให้เต็มที่ไปเลย แนะนำสีชมพู หรือถ้าพี่มิ้นต้องการความหอมแบบมีระดับต้องเข้างานสังคม แนะนำสีขาวค่ะ
แล้วถ้าวันไหนพี่อยากจะได้ลุคแบบเท่ๆ cool
สีเทาเท่านั้นค่ะ ให้ความรู้สึกแมนๆอบอุ่นสุขุมแบบ cool ๆค่ะ และตอนนี้เขามีอีกหนึ่งกลิ่นใหม่ล่าสุดคือสีเขียวค่ะ หอมเข้ากับทุกกิจกรรม เสน่ห์ที่เราออกแบบได้แค่ปลายนิ้ว
อยากได้ละค่ะน้องแพนมีโปรดีๆ เด็ดๆไหมคะ
จัดไปค่ะ หยิบโทรศัพท์แล้วโทรไปเลยนะคะ 02-113-1177 แพนอยากให้คุณผู้ชมรับกันแบบคุ้มสุดๆ ซื้อ 3 กลิ่น Limited Edition ปกติ 2,970 บาท เหลือเพียง 999 บาท แล้วแถมเพิ่มอีก 3 กลิ่น Top 3 Lily Best Seller ได้ไปเลย 6 กลิ่น แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันที่เบอร์ 113 1177 ภายใน 5 นาทีนี้ รับไปเลย Lily Winter and Summer Collection ขนาด 8 ml อีก 6 ซื้อ 3 แถม 9 ได้ไปเลย 12 ชิ้น จากราคาปกติ 4,434 บาท จ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้น โทรมาตอนนี้ที่เบอร์ 021131177 021131177 หรือ add ไลน์มาที่ @vivian1 @vivian1 โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566
9 บาททุกวันส่งฟรีทุกวันที่ลาซาด้าราคาดีแค่9 บาทก็แอปทุกวันก็9 บาท
วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 แวะมาเช็คอินช็อป 9 บาทได้ทุกวัน ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำที่
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง 5 ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ 100% Head and Shoulders
เติมคุณค่าให้เช้าที่ดี ด้วยโปรตีนจากไวตามิล ยาย ให้ผมช่วยนะ เริ่มต้นสิ่งดีๆ เติมโปรตีนจากไวตามิลกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
ฟินทะลุสวรรค์ฟาร์มเฮาส์ขนมปังบัตเตอร์สกอตชฟินไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ อร่อยหอมเป็นหอมบัตเตอร์สกอตชเป็นบัตเตอร์สกอตชฟาร์มเฮาส์ขนมปังบัตเตอร์สกอตชพิเศษ 37 บาทถึง 31 สิงหาคมนี้
สิ่งที่ย่าชอบที่สุดคือความเรียบง่าย ที่ไปกับย่าได้ทุกที่ เป็นตัวเองได้ในแบบที่สบายที่สุด เสื้อยืดยูนิโคลความเรียบง่ายที่ไม่ธรรมดา
สนับสนุนโดยนิสสันเทอร่าสปอร์ตใหม่ คันเดียวจบครบเกินคุ้ม แว็กซี่คาร์วอชล้างแล้วเคลือบเงาทันที ดีมอนมมอรสช็อกโกแลต เติมสิ่งดีๆ ให้กล้าเรียนรู้กล้าลองดี ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
ช่วงนี้มีคนแชร์เรื่องการเชิญชวนไปทำงาน